ทำไมเราแพ้อาหารแฝงไม่เหมือนกัน เพราะว่าแต่ละคนนั้นมีพันธุกรรมที่ต่างกัน ที่จะทำให้ไปกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันนะคะ เซลล์นี้นะคะเขามีหน้าที่ที่เวลามีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาในร่างกายรวมถึงในลำไส้ของเรานะคะ ก็จะไปจัดการสร้างตัว ไอ จี จี ออกมา และสองพฤติกรรมการทานของเราบางคนชอบทานหลากหลาย บางคนชอบทานบางสิ่งบางอย่างซ้ำๆเหมือนเดิมทุกๆวัน ชอบทานอะไรที่ทำลายเชื้อจุลินทรีย์ ชอบทานแอลกอฮอล์ สูบบุหรี่ ดื่มน้ำน้อย ไม่ค่อยทานผัก อาการมันก็จะเด่นอยู่ในช่วงลำไส้นะคะ ดังนั้นเนี่ยไม่แปลกค่ะที่เราจะมีอาการหรือว่าการแพ้ที่ต่างกัน อันนี้เป็นเรื่องปกติ ถ้าอยากได้รับการรักษาที่ตรงจุดที่สุดตอบโจทย์กับร่างกายของเราที่สุดนะคะ ก็แนะนำว่าให้ตรวจของตัวเองนะคะ แล้วก็ถ้าอยากดูแลร่างกายได้แบบเข้มข้นมากขึ้น ก็แนะนำให้ตรวจเป็นประจำนะคะ อย่างน้อยประมาณปีละหนึ่งครั้งค่ะ